ท่ามกลางความหนาวเย็นของมหาสมุทรเหนือมีสิ่งมีชีวิตที่น่ารักและปรับตัวได้อย่างน่าทึ่งคือแมวน้ำด้วยรูปร่างที่อ้วนกลมและตากลมโตแมวน้ำสามารถดำน้ำได้ลึกกว่า สองร้อย เมตรและกลั้นหายใจได้นานเกือบครึ่งชั่วโมง ลูกแมวน้ำแรกเกิดจะมีขนสีขาวนุ่มเพื่อช่วยป้องกันความหนาวในช่วงชีวิตแรกๆก่อนจะผลัดขนเข้าสู่วัยที่พร้อมผจญภัยในท้องทะเล พวกมันเป็นนักล่าที่ว่องไวใต้น้ำแมวน้ำเคลื่อนไหวอย่างสง่างามไล่ตามฝูงปลาและปลาหมึกเป็นอาหารหลัก แมวน้ำเป็นสัญลักษณ์ของการปรับตัวและความอ่อนโยนที่หลบซ่อนอยู่ท่ามกลางความโหดร้ายของธรรมชาติ แมวน้ำเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่น่ารักและน่าสนใจมากถิ่นอาศัยพบได้ในทะเลเขตหนาวและเขตอบอุ่นเช่นแถบอาร์กติกหรือชายฝั่งทะเลทางตอนเหนือของโลก ร่างกายลำตัวอ้วนกลมมีไขมันหนาช่วยกักเก็บความร้อนตากลมโตใบหูเล็กหรือแทบไม่มีภายนอก การดำรงชีวิตว่ายน้ำเก่งและดำน้ำได้นานประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีสามารถลงไปลึกกว่า สองร้อย เมตร บนบกจะเคลื่อนไหวช้าๆแต่ใต้น้ำคล่องแคล่วมากกินปลาหมึกและสัตว์น้ำขนาดเล็กชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่โดยเฉพาะช่วงผสมพันธุ์และเลี้ยงลูก ลูกแมวน้ำมักเกิดในช่วงฤดูหนาวขนแรกเกิดจะเป็นสีขาวนุ่มเพื่อช่วยอำพรางบนหิมะ หากคุณชอบกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะคลิปจะมาทุกวันเวลา แปดโมงเช้าขอบคุณค่ะ